คิดถึงขนมลาเมืองคอน ต้องขนมลาหอยราก บ้านศรีสมบูรณ์หอยราก เป็นหมู่บ้านที่มีชื่อเสียงด้านการทำขนมลามานานกว่า หนึ่งร้อย ปี โดยอาศัยภูมิปัญญาท้องถิ่นที่สืบทอดกันมา เดิมมีการทำขนมลาเฉพาะช่วงเทศกาลบุญสารทเดือนสิบเท่านั้น เพราะมีขั้นตอนการทำที่ยุ่งยาก ใช้เวลา ใช้แรงงาน และอุปกรณ์เป็นจำนวนมาก แต่ปัจจุบัน ชาวบ้านได้รวมกลุ่มกันขึ้นเพื่อผลิตและจำหน่ายขนมลา สร้างรายได้ให้กับชาวบ้าน และยึดเป็นอาชีพหลักตลอดทั้งปี บุญสารทเดือนสิบ เป็นประเพณีประจำจังหวัดนครศรีธรรมราช ชาวบ้านจะจัดหนาบไปทำบุญที่วัดในวันแรม สิบห้า ค่ำเดือนสิบ หัวใจของหนาบคือขนมห้าอย่าง คือขนมลา ขนมพอง ขนมกง ขนมดีซำ และขนมบ้า โดยขนมลาเป็นหัวใจสำคัญของประเพณี และเป็นสัญลักษณ์แทนแพรพรรณเครื่องนุ่งห่มของบรรพบุรุษที่ขาดไม่ได้ คำว่าขนมลา สันนิษฐานว่าน่าจะมาจากกะลา กะลามะพร้าว เพราะสมัยก่อนยังไม่มีกระป๋องใส่แป้ง ในการทอดลาใช้กะลา คนใต้เรียกลก นำมาเจาะรูเล็กๆหลายรู เมื่อตักแป้งใส่แล้วจึงแกว่งส่าย คนใต้เรียกว่าทอดลา แกว่งเป็นวงกลมไปตามรูปกระทะ ขนมลาหอยรากแต่ก่อน สมัยก่อนทำขนมลาแบบโบราณ ใช้ครก ใช้สาก ไม้คันชั่งหีบแป้ง
ความเป็นมาแต่ก่อนก็เขาทำกันแหละในหมู่บ้านคนแก่คนเฒ่าคนแก่เขาก็ทำแต่ว่าทำแบบโบราณคือว่าใช้ครกใช้ซากไม่มีเครื่องอุปกรณ์ทุนแรงอะไร ใช้ไม้กันชังหีบแต่ก่อนเขาใช้ห้อยแล้วก็เตียพวดมันลำบากใช้ทำมาแต่เด็กนะมันไม่มีเครื่องทุนแรงใช้ทิ่มกับครก อ่า คือตีกับลุ่มพุกตีแป้งให้โรนนะก็จะไม่ไม่ไม่มีอะไรอื่นวัตถุอื่นมากมันใช้ เตาก็ใช้เตาดินปั้นเองทำเองแล้วก็ใช้ถ่าน ใช้ไม้คูนแต่เด็กนะมาเริ่มใช้ แก๊สนี่ประมาณปีสาม ประมาณสามแปดสามเก้าหรือสี่สิบ แล้วก็เครื่องหีบนี่เริ่มจากคันชังก็พัฒนาขึ้นมาเป็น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 หีบหีบกับ ใช้เกลียวมุนจากเกลียวมุนกับพัฒนาเป็นเป็นแม่แรงเราชื่อแม่แรงตัวหนึ่งเสียพันมันจะทำให้แปลงแห้งจุดเด่นคือข้าวพื้นเมืองถ้าเราผลิตข้าวท่านเองได้มันจะดีเราทำงานไม่ลำบาก เมื่อว่าเราทำข้าวถ้าเราทำนาเองข้าวที่รักข้าวลูกไล่ข้าวข้าวโฉจำปาคือทำลาได้หมดเป็นเป็นข้าวนักทำนมลาต้องมีใจรักต้องใช้ความอดทนรักในอาชีพที่ที่ทำถ้าไม่รักก็ทำไม่ได้หรอกมันโรน เหนื่อยโรน